แค่เนินแรกนี่ก็ชันแล้วนะครับ อ๋อเป็นทรายนะ มองดูเหมือนจะขึ้นง่ายๆนะครับแต่ว่ามันเป็นทรายนะครับทุกคน
ถามเขาด้วยมีคนขึ้นยัง มีเพื่อนเยอะนะ
ก็สังเกต สระน้ำตรงนี้นะให้เราเบี่ยงขวามานะครับสระน้ำนะก็จะมีศาลาตรงนั้นแล้วก็พอเข้ามาก็จะมีจุดตรวจนะครับก่อนขึ้นชายแดนนะครับกองร้อยทหารพรานที่1403นะครับ เปิดเวลา 7 โมงนะครับเวลาปิด 6 โมงเย็นนะ
ก็เบียดเบียดนะ <laughs> คนจะเยอะนะนี่ชื่อนามสกุลครับ
<laughs> ครับผม ก็ ไป
จะมีที่นอนไหมเนี่ย
เราไปกันต่อนะครับ
สัญญาณเน็ตไม่มีเลยจะโทรหาลูกได้ไหมเนี่ย
มีน้องแพะด้วย ไปไป
ร้องทำไมลูก ร้องทำไม คันโปรดใช้เกียร์ต่ำ อันตรายทางลาดชันถนนลื่น
แค่เนินแรกนี่ก็ชันแล้วนะครับ
โอ้ยฉันไปยังไง
ไปไหนวะเนี่ยโอ้ร่องลึกมากนะร่องนี้ ไปได้ไปได้เดี๋ยวออกซ้ายร่องนี้เดี๋ยวค่อมเลนไป ไปร่องนี้นะ
รถเก๋งก็มาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ เห็นคนโพสต์รถเก๋งขึ้นมาเข้ามาได้ไงเนี่ย รถเก๋งไม่ขูดเหรอ ต้องดูลายดีๆแหละก็น่าจะมาได้ ไปไป
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ลงมาทางนี้
ต้องเบี่ยงขวานะครับอึก อึก ไปได้ก็เนี่ย ใส่เกียร์หนึ่งไต่ไปเรื่อยๆนะครับก็
ดีหน่อยทางกว้างกว่าไล่ลุงนำ แต่สัญญาณเน็ตไม่มีนะ โทรหาลูกยังไงเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนน่าจะมีนะเห็นเขารีวิวว่ามี
ถ้าไม่มีใจขาดตายเด้ ไม่ได้คุยกับลูกนี่ใจขาด
ก็ลืมบอกไปนะครับทุกคนรถที่เราขับตอนนี้นะครับ ก็เป็นรถ กระบะยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดานะแล้วก็เป็นตัว ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ก็ลองชมไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆว่า เฮ้ยรถขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยมันจะไปได้ไหมนะครับ เอ้ยมันก็ไปได้แหละแต่ว่าจะไปยากแค่ไหนนะครับ คนที่ขับรถไม่เก่งไม่ค่อยได้ขับรถขึ้นเขาเนี่ยจะ ทางมันจะน่ากลัวไหมก็ลองชมไปพร้อมๆกันครับ แล้วก็ทางขึ้นช่วงนี้นะครับ จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดว่า มีรถเสียหรือมีเหตุขัดข้องเนี่ยต้องเดิน ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะมีสัญญาณนะอาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับ แต่ว่า ข้างบนจุดกลางเต็นท์ก็จะมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือปกตินะครับ ของ AIS นะมีนะครับ แต่ของแฟนผมที่ใช้ True เนี่ย ไม่มีนะครับ ก็ลองชมไปพร้อมๆกันครับว่าทางจะเป็นยังไง น่าจะให้นางถ่ายให้นะ
มีต้นมะพร้าว
ตรงนี้ก็ค่อนข้างชันนะครับ แล้วก็เป็นหินลอยนะหินแหลมด้วยนะครับเนี่ย หินก้อนใหญ่ๆแหลมๆนะครับ แต่ก็ไต่เกียร์หนึ่งขึ้นได้เรื่อยๆนะ แต่ก็ยังสงสัยนะว่ารถเก๋งที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาผ่านเนินแรกได้ไง <laughs> ล่องลึกขนาดนั้น ถ่ายให้เห็นกระจกข้างหลังด้วยอ่ะ เราจะเห็นว่าฝุ่นเยอะแค่ไหนนะครับดู คนที่มาข้างหลังก็ขออภัยด้วยนะมอไซค์เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ทางก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ ถ้ามีรถสวนก็น่าจะหลบกันง่ายอยู่นะ โอ้วิวข้างล่างสวยมากเลยนะมองกลับลงไป ตรงนี้ก็เป็นโค้งหักศอกนะครับ แล้วก็ชันนะ เราก็ต้องตีวงกว้างๆนิดนึงนะครับ โอ้ ตรงนี้ชันเลยนะครับ ไป ก็ปล่อยให้รถมัน ใช้แรงบิดของมันขึ้นไปนะแล้วก็ใช้เกียร์หนึ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เลี้ยงรอบไว้ประมาณ 1,400 1,500 นะครับตอนนี้นะ
เห็นนะ
โอ้มอไซค์ขึ้นลำบากเลยนะหินแบบนี้นะ ทางชันๆเนี่ยอาจจะ ล้อฟรีได้ง่ายนะถ้าเป็นมอไซค์ ถ้าบิดส่งขึ้นมาก็อาจจะ ลื่นหินล้มได้นะเนี่ยมอไซค์เนี่ย แต่เขาก็ขึ้นกันเยอะนะมอไซค์นะเขาก็ขับเซียนกัน ใน GPS บอกเหลืออีก7 กิโลนะครับทำไมเหลือเยอะจัง ก็ไม่ได้ถามพี่ทหารกันนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยทาง จากตรงด่านขึ้นมาเนี่ยมันกี่กิโลแต่จากดูจาก GPS เนี่ย 7.6 กิโลนะครับจากที่เราอยู่นะ
ทางข้างหน้ากว้างอ่ะ นะ ต้นไผ่ล้อมรอบ
มีสัญญาณยัง
เรีย
ก็ขึ้นมาข้างบนก็เริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับตอนเราออกจากด่านตอนแรกนะไม่มีสัญญาณนะน่าจะเป็นอยู่ใน ช่วงในหุบเขาอยู่นะสัญญาณก็เลยไม่มี แต่พอขึ้นมาสูงๆแล้วก็มีสัญญาณปกตินะครับของ True แต่ของ AIS มีเต็มเลยนะ โอ้ตรงนี้ก็มีดินถล่มลงมานะครับ หน้าฝนช่วงนี้ก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูทางตรงนี้ แต่ก็ทางกว้างอยู่นะครับไม่ได้แคบเหมือน ครั้งที่แล้วที่เราไปไล่หลุมนำนะไล่หลุมนำนี่ทางแคบๆนะครับเป็นช่องสำหรับ รถขึ้นได้คันเดียวถ้ามีรถสวนมานี่ยาวนะครับ ต้องถอยยาวนะ ดูวิวฝั่งนี้ทุกคน โคตรสวย ดูมีรอยดินถล่มดินสไลด์ลงมานะก็น่าจะ สไลด์ลงมาตั้งแต่หน้าฝนแล้วนะครับ โอ้ย ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเกียร์2นะ ทางกว้างดีมากนะครับ อ๋อดูเมียกำลัง เลือกเพลงนะลง story นะครับใช้เวลานานมากเพราะเลือกเพลงลง story ลืมบอกไปนะครับรถเราก็เป็นรถขับ2นะครับไม่ใช่ขับ4นะ ขับ2ก็ขึ้นมาได้นะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งบอกว่าขึ้นมาได้สิคนอื่นเขาขึ้นได้แต่รอดูเรานะครับแต่รถเราเนี่ยคือรถขับ2นะก็น่าจะขึ้นได้แหละ รถเก๋งก็ขึ้นมาได้เลย ใจถึงก็มาถึงนะครับ คำคมของลุงนำ ขึ้นมาเลยทางดีใจถึงก็มาถึงนะครับตอนไปเที่ยวครั้งที่แล้ว นาแห้วนะ ทางโคตรยากลูกจนจะร้องไห้นะครับครั้งที่แล้ว ลูกกลัวนะครับ พอมาเขตนี้ก็จะเป็น ป่า ดงดิบไปแล้วนะนี่รกมากแล้วก็ยังเขียวกระจีอยู่เลย โอ้ยโอ้ย พอมาช่วงนี้ก็จะเป็นถนนแบบ พื้นราบแล้วนะครับไม่ค่อยชันนะก็จะได้พักกำลังรถนิดนึงนะ เฮ้ย ไม้ ลายแล้วมั้งรถ มองไม่เห็นนะครับ
โอ้ย
แบตจะหมดแล้ว
ไก่ละ
อ๋อก็มีมอไซค์ขับสวนลงมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งมาเบรกให้ก่อน เบรกให้ก่อน ถามน้องก็ได้ คนเยอะไหม ถามก็ได้
คนเยอะไหมคะข้างบน มาจากเขาสวรรค์ไหมคะเนี่ย คนเยอะไหมคะ
มีที่ว่างอยู่เนาะ
อีกไกลไหมคะพี่
อ๋อ ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยังจะมีลำบากกว่านี้อีกเหรอ เอา คนน้อย
อ่ะปิดกระจก
อ้าว ข้างหน้าลำบากหน่อย ยังจะมี
เขาบอกว่าคนเยอะนะแต่ก็ยังพอมีที่กลางอยู่นะครับ ที่กางเต็นท์ของเรานะ ต้องมีนะครับถ้าไม่มีลงมาลำบากแล้ว โอ้ย โอ้ล่องตรงนี้ล่องตรงนี้ลึกจัง
เขาบอกว่าข้างหน้ายังมีทางลำบาก
ก็ทางก็จะเป็นหินลอยเยอะนะครับ
ฟีโน่เราขึ้นได้หรือเปล่า
<laughs> มันหมดแรงแล้วฟีโน่เรา ถ้าใหม่ๆก็น่าจะขึ้นได้นะ
ตอนลงอ่ะน่าจะได้
โอ้ดินตรงนี้ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยน่าจะออฟโรดเนี่ยน่าจะปั่นสนุกเลยนะครับเป็นดินเหมือนดินเหนียวเลยนะตรงนี้ อย่ามีฝนหลงฤดูมาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลงไม่ได้นะ แต่ดูจากพยากรณ์อากาศแล้วไม่มีนะครับแล้วก็ คืนนี้น่าจะอากาศดีนะครับมีลมหนาวมาอีกระลอกนะ นั่งเอากล้องมาถือถ่ายไหม
แค่นี้ก็ไม่เป็น
เมียบอกว่าไม่ไหวนะ แค่จับ ข้างๆนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะคุณศรีภรรยา โอ้ร่องนี้ลึกจัง ไปไหนวะเนี่ยซ้ายขวา
อันนี้ล่องลึก มือจับทำไม นั่น
โอ้ดับนะครับ ดับไปครั้งหนึ่ง ไป เมื่อกี้ไม่ได้เติมคันเร่งนะเจอ ร่องลึกเมื่อกี้ไปไม่เป็นเลย ก็ขึ้นมาผิดลายนิดหน่อยนะครับ โอ้เนินนี้ ทำไมมันชันแบบนี้ ไปต่อ เนินนี้ค่อนข้างชันนะครับเพื่อนๆ
ถ่ายได้เลย
เฮ้ยทำไมมันมีตั้งสองทางนะเขาให้ไปทางไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวา ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีซ้ายดีกว่า โอ้ตรงนี้ร่องค่อนข้างลึกนะครับ มอไซค์เขาจะไต่ไปยังไงวะเนี่ย ปัดไปทั่วเลยนะเนี่ยมันร่องแบบนี้
ไม่ต้องห่วงเขาหรอกห่วงตัวเราก่อน
ห่วงเราดีกว่าใช่ไหมเฮ้ยทำไมเราจะหมดแรงละ ทำไมรถเราหมดแรงอย่างนี้เดี๋ยว ขอตั้งหลักก่อน อ๋อเป็นทรายนะ มองดูเหมือนจะขึ้นง่ายๆนะครับแต่ว่ามันเป็นทรายนะครับทุกคน ทำให้รถมันหมดแรงนะครับเมื่อกี้ ขอ ถอยตั้งหลักนิดนึง เหมือนไม่ชันนะเราไม่ได้เหยียบส่งนะครับเมื่อกี้ ไป เราคิดว่าจะขึ้นชิวๆนะครับมองไม่เห็นว่ามันเป็นทรายถมในร่องพอดีนะครับเมื่อกี้ โอ้ ล้อฟรีขึ้นเลยนะครับ
ถึงว่าเขาบอกว่าทางลำบาก
เราต้องเลือก เราต้องเลือกลายดีๆนะครับ ขึ้นร่องนี้ดีกว่า ขึ้นทางนี้ เมื่อกี้เราไม่ได้เลี้ยงรอบไว้นะเราปล่อยให้มัน
ข้างล่างนั่นคืออะไรอ่ะ
ปั่นขึ้นมาตามรอบเครื่องยนต์มันก็เลยขึ้นไม่ไหวนะ
อ๋อข้างล่างก็คือได้แล้วก็มันจบตรงเนี้ย
เพราะงั้นก็
อืม
ก็น่าจะเป็นทางหลบกันนะขาขึ้นขาลงนะครับ ขาขึ้นมันอาจจะ ถ้าเป็นหน้าฝนอาจจะขึ้นนานหน่อยนะเนินนี้ เมื่อกี้ดับกลางเนินนะครับ <laughs> ไม่ได้เหยียบส่งนะครับเนินเมื่อกี้เหมือนไม่ชันนะแต่ว่า มันเป็นร่องค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็มี ฝุ่นที่มันถมร่องอยู่นะไปตกร่องดับพอดีเลย รถหมดแรง เมื่อกี้เราไม่ได้เหยียบส่งตั้งแต่แรกนะครับ ปล่อยขึ้นแบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะตอนแรกโอ้ยร่องนี้ อาจจะ
ยังไง
มาตรงนี้ต้องชิดขวาไว้นะครับถ้าไม่ชิดขวาก็ซ้ายสุดนะครับมันก็จะคล่อมร่องตรงนี้นะ อย่าให้ตกร่องนะ
อย่าให้ตกร่องเด็ดขาดหมดสิทธิ์เลยค่ะ ถ้าตกร่องนี่คือหมดสิทธิ์เลยค่ะ หารถยกมาอย่างเดียว
ถอยลงเขาเลย
ทางเริ่มจะแคบแล้ว
เอ้ยมาเร็วแท้ลูกพี่ โอ้ สายเอนดูโร่เขานะครับ
ถ้ามีคนนั่งหลังกระบะก็คือว่า มองไม่ออกเลยว่ามีคน ที่ฝุ่น โอ้ย
สภาพนี้แหละภูลมโลเห็นเขารีวิวกัน <laughs> กว่าจะไปถึงต้องหาชุดกันฝนปิดไว้นะ พอไปถึงค่อยไปแต่งหน้ามาใหม่นะครับภูลมโล ฝุ่นประมาณนี้นะ
อ่ะขอให้มันเป็นทางแบบนี้ตลอดก็แล้วกัน
มันจะมี น่าจะมีเนินอีกนะ โอ้เหลือระยะทางอีกตั้ง5 กิโลนะครับเพื่อนๆ
เอาถามน้องเมื่อกี้ว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ในนี้เหลืออีก5 กิโลเลยนะ
แต่ทางข้างหน้าค่อนข้างลำบากนะครับเขาอะ
กิโลแมวนะครับ
ไม่ไกลสำหรับเขา
4 โมงเย็นนะครับตอนนี้ ผิดแผนกันนิดหน่อยนะครับโอ้ดูทางอ๋อจะถึงแล้วอ้าวทำไมบอกตั้ง4 กิโลนี่มองเห็นแล้วจุดกลางเต็นท์ทำไมคนเยอะจัง หรือว่าฐาน3เราปักหมุดไปฐาน3หรือเปล่ามันจะมีฐาน2ฐาน3นะจุดที่เขาเปิดให้กางเต็นท์ก็จะเป็นฐาน2นะครับ แล้วฐาน1อยู่ไหน ไม่ต้องถามนะครับเราก็ไม่รู้ โอ้ดู ฝุ่นข้างหน้า น่าจะรถกำลังวิ่งไปนะครับฝุ่นเต็มเลย ดูเหมือนใกล้แต่เราอ้อมไปยังไงวะเนี่ย
ไหนคนเยอะอยู่นะ
อ๋อ นู่นไงรถจอดอยู่นะ
อ๋อ
มอไซค์ที่ตามหลังเรามา ขบวนที่กำลังลงทะเบียนนะน่าจะทิ้งห่างเราไว้นะเพราะว่า ขับมาใกล้เขาไม่ได้นะฝุ่นเยอะนะครับ
มาไม่ได้
ตรงนี้เป็นทางชันแบบยาวๆเลยนะครับพอมาเนินนี้นะเนินสุดท้ายก่อนจะถึงจุดกลางเต็นท์นะครับ ก็ต้องเหยียบส่งนิดนึง
ตะวันแย่งตา
โอ้ย เอามา4 โมงเย็นนะ ตะวันแย่ตาพอดีเลยนะครับ
ตรงนี้กลางได้หรือเปล่า
ตรงนี้ก็เป็นทางไปฐาน3นะครับเขาก็เอาลวดหนามขึง
เขาไม่ให้ไปเหรอ
ไว้นะครับก็น่าจะไม่ให้ไปนะครับ โอ้มีที่กลางหรือเปล่านี่เราโอ้ตรงนี้มีพี่เขาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเต็นท์หนึ่ง นี่โอ้ private มากนะครับตรงนี้ กลางตรงไหนได้ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เอากลางตรงไหนได้เนี่ย
นี่คือเขาจอดรถอะไร
เขาจอดเขาน่าจะหาที่กลางเหมือนกันกับเรานะครับ ดูวิวด้านหลังนะทุกคน ก็เป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะ ดูสภาพ นี่สภาพรถเรานะ ฝุ่นเกลือกหมดเลย นี่บริเวณนี้ โคตรแจ่ม